สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านค่ะกลับมาพบพ้อกับจ่าป้ออีกคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้สิพาท่านผู้ชมมาติดตามเรื่องราวความฝันแนวทางตัวเลขกับแม่แป้งค่ะแม่แป้งนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมฝันคืนวันศีลเมื่อคืนนั่นเนาะค่ะเนาะเป็นวันศีลใหญ่ค่ะฝันเห็นหมาค่ะคาบกระดาษมาให้ค่ะท่านผู้ชมในกระดาษนั่นก็มีตัวเลขค่ะเป็นเลขสามตัวแล้วก็สองตัวเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหมาของแม่แป้ง เองเนาะค่ะเนาะที่ตายไปแล้วสี่ห้าปีแล้วแม่แป้งเพิ่นว่าแต่ว่าอยู่ดีๆก็มาฝันเห็นค่ะฝันว่าคาบกระดาษมาบอกเลขค่ะตัวเลขสิเป็นตัวใดแม่แป้งเพิ่นสิได้ตัวเลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านค่ะมารับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะเนาะให้แม่แป้งเว้าให้ฟังค่ะท่านผู้ชมไปค่ะไปฟังนำกันค่ะ
จ้าแม่ก็ฝันว่าแม่เดินไปนี่ล่ะแล้วก็อยู่ในต้นไม้เนาะที่ม้าที่แม่ฝังม้าแม่น่ะนะปรากฏว่าแม่ก็ไปบัดนี้ม้าแม่น่ะมันเว้าเป็นเนาะมันแบบว่าใส่อันกระโจมหัวน่ะนะแบบมีหัวใจมีแบบดอกไม้น่ะแต่ว่าหากเว้าได้
ค่ะ ค่ะ
แม่ก็เลยว่าโอ๊ยมาหยังให้เลขก็บ่ถูกงวดว่าหันให้ศูนย์เจ็ดเนาะบัดนี้เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นจะมาให้ใหม่ใหม่เพิ่นว่า บัดนี้หมานั่นมันก็กลับไป มันกลับไปทางใดบ่ฮู้นะเพิ่นก็ย่างแม่ก็นั่งดินบัดนี้เพิ่นก็ย่างมาเพิ่นคาบมาคาบเหรียญมาให้แม่นั่น
ค่ะ
อันเจ็ดเจ็ดเก้ากับสามแปดอัน
คาบกระดาษบ่คุณแม่
แม่ แต่ว่าหางเป็นตัวเลขนะ
ค่ะ
ตัวสีหยังคะคุณแม่
เป็นคือแบบเขาเขียนนี่ล่ะค่ะ แบบเพิ่นคาบมาเพิ่นว่าเขาเจ้าเขียน
เป็น เป็นคือเพิ่นเขียน คนเขียนไว้แต่ว่าเพิ่นไปคาบมา
แบบแบบเพิ่น เออเพิ่นบอกว่าเพิ่นก็ปากปากเป็นได้มาน่ะ
เป็นกระดาษเนาะค่ะเนาะ อ๋อ
เพิ่นบอกว่า
หมาเว้าได้
แม่นเพิ่นบอกว่า
ค่ะ
อันนี้เขาเขียนให้อันเพิ่นนั่นเพิ่นเลยขาบมาให้แม่เพิ่นว่าแต่ว่าแม่ก็แนมเห็นเลขอันเจ็ดเจ็ดเก้ากับสามแปด
ค่ะ
ฝันสั้นๆแม่ก็ว่าโอ้ยเอามาให้แต่แม่วังหันแม่ก็บ่ถือศูนย์เจ็ดขาบมาให้แม่
เจ็ดเจ็ดเก้าสามแปด งวดว่างหั้นเพิ่นก็คาบมาให้
เพิ่นว่าถือ เพิ่นขาบศูนย์เจ็ดยังว่ามันตีมันอันมันอันบ่ได้สามคืน
ฝันต่อเนื่องกันสามคืน
อันวังศูนย์เจ็ด
ค่ะ
อันนี้ อันนี้กำลังฝันคืนแรกอะนะฝันเมื่อคืนตัวนี้
อืม ค่ะ อ๋อคืนวันพระพอดีเนาะ
อันนี้มันก็สิเป็นอันนี้แน่นอน <laughs> ร้านค้าเนาะ
ค่ะ
ก็อาจ
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะคุณแม่
อัน แม่นั่นแนมเห็นเลขเจ็ดเจ็ดเก้ากับอันเพิ่นก็ว่าเขาเขียนน่ะเพิ่นเอามาให้แม่น่ะนะเพิ่นเพิ่นืเว้าเป็นว่าเพิ่นสิไปเกิดคันแม่ถูกนั่นแม่เฮ็ดบุญนำหนูแน่เพิ่นเป็นผู้หญิงอะนะหมานั่นหมาทาโร่ซื่อมัน
ค่ะ อ ม โอ้ค่ะค่ะเป็นผู้หญิงเนาะ
เหมือนว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นแบบเพิ่นขาบมาคือเขาเขียนให้นั่นนะเพิ่น
ก็ มีคนเขียนให้เพิ่นเพิ่นว่า
เพิ่นเคยขาบมาให้แม่เบิ่งจังว่าลองซื้อเบิ่ง
หมานี่เป็นหมาของแม่แป้งเองที่เลี้ยงแล้วก็ตาย
แม่นลูกสาวซื้อพอดีเขาเบื่อนะ
อ๋อ โอ้เขาเบื่อ
หมาหมาฝรั่งนะหมาขนน่ะ
โอ้แต่แต่ว่าในความฝันน่ะเผอิญหมาเว้าได้
ลูกสาวซื้อมาสามสี่พัน แม่นมันตายแล้วหมาน่ะ
ค่ะ
เป็นหมาพันธุ์ใหญ่เด้เนาะ
หมาน้อยนะหมาขนน่ะนะเป็นตาฮักน่ะนะ
เป็นหมาน้อยแต่ว่าหมาขนปุย
อืมค่ะ
แต่เพิ่นยังอยู่นี่อุ้ยอันให้จับเลขถือด้วยน่ะถือทุกงวดทุกงวดเขาเบื่อ
โอ้ ค่ะ
ถือเลขท้ายลอตเตอรี่น่ะอยู่เรื่อย
แต่ว่า แต่ว่าถือเบื่อตายบัดนี้ก่อนสิเอาเพิ่นไปฝังไปหยัง
วันนี้แม่ก็ไปฟัง ค่ะ
ก็ทำพิธีเนาะ
แม่นก็เฮ็ดคือแบบอันนี้ล่ะเอาดอกไม้เอาหยังไป
ค่ะเพิ่นก็เฮ็ดแบบดี
ก็แต่ว่าแม่บ่เคยฝันจักเทื่อนี่แหละปีนี้มามาฝันเห็นรอบที่สอง
ค่ะ อืม
เพิ่นตายจักปีล่ะคุณแม่
ค่ะ
โอ้ตายมาอันห้าหกปีแล้วบ่เคยฝันเห็น้
โอ
โอ้
บัดนี้อันไห้นำจนว่าเนาะแม่น
ค่ะ
มันรู้จักความคือหยังคนเขามาอืมมาลักของมื้อนั้นของเสียเบิดเงินยังค้างยังเสียพอดีหมาก็ตายสินะมันเบื่อบ่จักถึงมันอยู่เรือนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
จักความจับลอตเตอรี่
แต่ว่างวดนี้ก็เป็นงวดที่สองเนาะที่เพิ่นข้ามมาให้ตั้งแต่เพิ่นเสียไป
บัด แม่น แม่นอันบัดนี้เลขอันแม่บ่ได้ซื้อคืนแม่ซื้อแต่ศูนย์เจ็ดเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
คันแม่นผู้อันศูนย์กับหนึ่งมันก็ความหมายเดียวกันเพราะว่าแต่ว่าแม่เอาแต่ศูนย์เจ็ด
ค่ะ ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่นะ
ก็บ่เป็นหยังค่ะคุณแม่ งวดนี้เพิ่นว่าคุณแม่บ่ถึงงวดว่างหั้น งวดนี้เพิ่นอาจสิมาให้ใหม่ก็เป็นได้เนาะ
เพิ่นก็ว่าให้แม่
แต่ว่าเจ็ดเจ็ดเก้ากับสามแปด
แม่นตัวนี้คือคือเพิ่นว่าเขาเขียนน่ะเพิ่นขาบมาให้แม่เบิ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นเว้าเป็นได้ในความฝัน
อื
ค่ะค่ะ
ว่าคันแม่ถือเฮ็ดบุญนำหนูแหน่
ม โอ
ค่ะโอ้
้ ค่ะ
หนูอยากได้บ้านใหม่
เพิ่นเว้า เพิ่นเว้าได้บ่
ค่ะ
หมานั่นเว้าได้แปลกบ่ก็ว่า
ค่ะก็แปลกเนาะ
แปลกเนาะค่ะ
แม่นจ้ะเฮาก็เป็นเลขหนึ่งเลขเจ็ดเป็นเลขหนึ่งหยังเนาะเฮาก็
คือว่า
ค่ะ
บ่ฮู้ตัวนี้แบบว่าให้เพิ่นเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าหนึ่งเก้าบ่
ค่ะ
ซิกแซกเอาเนาะคุณแม่เนาะ
แต่ว่า เพิ่นเสียแล้วมันสิเป็นศูนย์บ่แม่ก็บ่ฮู้ตัวนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าทุกเที่ยนี่ฝันเกี่ยวเพิ่นนี่เพิ่นเว้าได้บ่ค่ะ
เพิ่นก็เว้าได้เพิ่นก็ว่าเขาเขียนให้เพิ่นศูนย์เจ็ดว่าหั่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แม่ก็ซื้อแต่ว่าเพิ่นน่ะมันตัวหนึ่งแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
คันคันผู้ซื้อเป็นเขาก็ถือ
แม่น
ค่ะเพราะว่าหมุ
ค่ะ
แต่ว่าแม่นั่น
หมุนเอามากับตัวหนึ่งเนาะ
แต่ว่าแม่ฝันมื้อเลขสิออกแล้วสองสามมื้อแล้วแต่ว่า
ค่ะ
จะบ่ได้มาถ่ายนั่นเด้
ค่ะ
สั่งก็บ่มาเนาะก็เลยคันแม่นถ่ายเขาจะได้อยู่จัก
ตัวหนังสือที่เขียนนี่ก็เป็นสีน้ำเงินธรรมดา
แม่นจ้ะ
บ่แม่น
สีแบบคือจั่งเฮาเขียนอัน
ค่ะ
ปากกาเฮานี่ล่ะเพิ่นว่าเขาเขียนเพิ่นเลยคาบมาให้แม่เบิ่ง
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
แม่ก็ว่าเอามาเฮ็ดหยังซื้อซื้อได้ก็บ่
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าเขาเขียนลอง
ในใน
ค่ะ
เบิ่งเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นก็บ่ได้ว่าคันมันถูกเฮ็ดบุญนำหนูแหน่
ในความฝันก็ได้เว้าเนาะ
ค่ะ
หนูอยากได้บ้านใหม่
จั่งใดก็ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าอั่นอันเว้าได้คือจั่งคนนี่นะคือจั่งเด็กน้อยผู้หญิงนี่เบิ่งจั่งหนึ่งน่ะนะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เสียงเหมือนบ่
แม่น
เสียงคือมียิ่ง
แม่นแต่ว่าหมาแม่นะ
ค่ะ
ค่ะ
จังว่าแม่ก็อันว่าไปเกิดเป็นอันนางฟ้าอิหยังเด้อในเพิ่นบ่เคยฝันเห็นจักเทื่อบัดมาตกปีนี้ฝันจังว่า
ค่ะ
ฝันสองเถื่อแล้วเนาะ
เออฝันนี่แหละรอบสอง
ค่ะ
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 รอบแรกบ่ได้มาถ่ายเด้ถ่ายแต่คลิปนั่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คลิปสุดท้ายบ่ได้มา
ค่ะโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
อันนี้ อันนี้ก็ลองเบิ่งแม่ก็บ่ฮู้ว่าจังไดดอกเนาะก็แนวอันฝันเพื่อเป็นแนวทางคันสอบก็ผ่าน
ค่ะ ค่
เพราะว่า
บ่สอบก็
ะ
เพราะว่าเจ็ด
ชอบก็
ก็ซื้อเนาะบ่สอบก็ผ่านก็
ซื้อคันบ่ชอบ อืมคันบ่ชอบก็ผ่านค่ะ
เจ็ดกับหนึ่งเป็นตัวเดียวกันเนาะ
ค่ะ
อาจจะเป็นหนึ่งหนึ่งเก้าก็ได้เนาะ
ค่ะ
จ้าแต่ว่าก็เห็นจังซั่นนะในความฝันแม่นก็เห็นเลขแบบนั้นแล้วแม่ซื้อลอตเตอรี่เจ็ดเจ็ดเก้าอยู่ได้ใบหนึ่ง
ให้หมุนเอาเนาะ
ค่ะ
เขามาขายของเรา
เจ็ดเจ็ดเก้า
แต่ว่าปีนี้
ค่ะแม่เด็กมาเนาะค่ะ
ปีนี้ก็เจ็ดเก้าก็ออกดู๋เนาะคุณแม่เนาะออกมาแล้วสามสี่เทื่อแล้วค่ะ
แต่ว่าก็เห็นแบบนั้น
แต่ว่าก็บ่แน่ งวดนี้อาจสิมาอีก หรืออาจเจ็ดสิเป็นหนึ่งก็เป็นได้ก็
แต่ว่าตัวเก่าศูนย์เจ็ดก็เอาไว้เนี่ยก็ดีเดะเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่างวดมันหันบ่ออก
ค่ะ
ค่ะเพิ่นก็บอกเป็นโตเนาะคือกันแม่นบ่
ค่ะ
แม่นก็คาบมาเลยนี่ก็คาบมาว่าเขาเขียนนั่นล่ะเขาคาเพิ่นคาบมาให้เบิ่ง
อืม อืม
ค่ะ
ก็บ่ได้บอกว่าผู้ใดเขียนให้ แม่ก็บ่ได้ถาม
บ่ได้ถามมีแต่ว่าเขาเจ้าเขียน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ม้าคุณแม่
เพิ่นเว้าได้เอาฮะ
ม้าคุณแม่นี่เป็นสีใด
สีขาว
เป็นสีขาว
หมาขนปุยขาวๆมันบ่ซื้อตัวละสามสี่พันน่ะนะหมา
ค่ะ
โอ้ม้าพันธุ์
ลูกสาวมันซื้อนะ แต่ว่าตอนยังมีชีวิตอยู่นี่ใกล้เลขจะออกแม่ว่ามาจับเลขให้แหน่ทาโร่ซื้อเพิ่นทาโร่เพิ่นก็มาคาบให้เอาตีนเขี่ยๆก็ถือเลขท้ายน่ะ
ค่ะแต่เพิ่นยังมีชีวิตเนาะ
อันบ เออบัดนี้ก็ถือดูดูเด้สามตัวก็ถูกเด้
ค่ะ
ค่ะ
โอ้
ก็เอาเป็นว่าหมา
บัดนี้มันตายแล้วบ่ค่อยถูกปานใด
อืม
มาขำมาคูนเนาะ
พูนแฮงว่า
ค่ะ
ตายไปก็ยังคูนอีก
เขาเบื่อ เขาเบื่อมันเด้สิเบื่อตัวนอนน้ำลายแตกปาก
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเรื่องเล่าวความฝันของแม่น้องแป้งมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
อันก็ลูกสาวที่ว่าฝันแปดห้าศูนย์น่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ลูกสาวเพิ่นซื้อลอตเตอรี่มันก็ว่าฝันดีอยู่ให้
ค่ะ
อ๋อ
ให้ท่านผู้ชมแย่งซื้อเอาเนาะผู้ทุนหน่อยเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่
ที่
เพิ่น
ะ
ว่าน้องป๊อบได้เนาะ
ฝันว่าอัน เพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
ฝันว่าเขาเอาหยังมาให้เพิ่นกินนะ
ค่ะโอ
ค่ะได้หลายแม่นบ่
้
ได้อู้เอามาให้เต็มเพิ่นว่าเต็ม
ค่ะ
ค่ะ
เฮือนนู่นกินเพิ่นว่าจั่งซี้
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ลองไว้เบิ่งเนาะ
ค่ะ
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 ห้าศูนย์แปดห้าหยัง
ค่ะ
ค่ะ
ของเพิ่นเนาะ
ย้อนไปเบิ่งเนาะ
ค่ะ
ความฝันของ
จ้ะเยาะ เออของลูกสาวตัวนี้
ของลูกสาวเนาะ
ค่ะ
ลองเบิ่ง
ค่ะ
เพิ่นก็เว้าให้ฟังว่าเพิ่นฝันดีเพิ่นได้ลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
ค่ะ
แปดห้าศูนย์นั่น
ค่ะจั่งใดก็ให้โชคให้หมานนำกันเนาะแม่แป้งเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่แป้งค่ะขอบคุณค่
จ้าจ้า
ขอบคุณค่
ะ
ขอบคุณ
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของแม่แป้งเนาะค่ะเนาะเจ็ดเจ็ดเก้าสามแปด เจ็ดศูนย์ ค่ะกันไว้ก็คือ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะที่สำคัญอย่าลืมว่าเลขเก้ากับเลขหกนี่เป็นตัวเดียวกันค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมซิกแซกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะบางเทื่อเลขเก้าอาจอวยหัวลงก็เป็นไปได้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อกะขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังตัวเลขแนวทางความฝันที่ช่องจ่าป้อเนาะค่ะเนาะขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขแนวทางความฝันของแม่แป้งค่ะ ฝันเห็นหมาค่ะที่ตายไปได้หลายปีแล้วค่ะท่านผู้ชมห้าหกปีแล้วว่าสันคาบกระดาษ ในกระดาษนั่นก็มีตัวเลขค่ะเจ็ดเจ็ดเก้าแล้วก็สามแปดเนาะค่ะเนาะจังใดก็ให้โชคให้หมานนำแม่แป้งอีกเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะที่กดเข้ามารับชมรับฟังค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามช่องจ่าป้อค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลข แนวทางความฝันดีๆค่ะ ถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ